อาจารย์มัน ผิดปกติไหมที่ดูเหมือนทางปีกของเพื่อไทย เขาออกมาย้ำเหลือเกินว่าเขามั่นใจว่าจะรอดเนี่ยเหมือนใจดีสู้เสือไหม
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมัน ผู้ถูกร้องผู้ถูกกล่าวหา จำเลย นะครับ ในทุกคดี ก็ต้องพูดจาอะไรแบบนี้
อืม
ต่อให้แม้กระทั่งคน เมาแล้วขับ นะครับมีกล้องวงจรปิด
ก็บอกไม่เมา
เป่าแล้ว ขึ้นเกินปริมาณมันก็ต้องพูดอย่างนั้นถูกไหมครับคนฆ่าคนตายแบบเห็นในกล้องวงจรปิดยิงกันจะๆเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็ต้องอ้างว่าถูกข่มเหงคันเลงร้ายป้องกันตัวที่เห็นในภาพเป็นการตัดต่อไม่ใช่ตัวเองอะไรก็ว่าไป
อืม
คืออันนี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็
อืมอืม
คือต้องบอกอย่างนี้ว่า คนถ้าหากว่า เป็นคนจริง ยอมรับความผิดพลาดได้ ก็จะไม่ทำในสิ่งที่เห็นว่ามันจะเกิด ผลเสีย เกิดผลกระทบ
อืม
คนถ้าหากว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่คดไม่เบี้ยวไม่บิดงอ พูดต่อหน้าเพื่อน พูดต่อหน้าใครก็พูดเช่นนี้ พูดลับหลังเพื่อนพูดลับหลังใครก็จะพูดเช่นนี้ ต่อหน้าถ้าเกิดเห็นใครทำอะไรไม่ดีไม่เหมาะก็ว่าเขาเลย ลับหลังก็ไม่นินทาใคร
อืม
ซึ่งคนที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่ใช่เป็นคนเช่นนี้ ก็ต้องแก้เป็นพันละวันไปเรื่อย
อืม
แต่คนที่ รู้ตัวว่าตนเป็นเช่นไรก็ไม่เดือดร้อนถ้ามีใครไปบอกว่าเฮ้ยเนี่ย วันนั้นนะเว้ยไปกินข้าวกับไอ้คนนี้มันบอกว่าเนี่ยพี่โก้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นพอเจอหน้ามันก็จะบอกว่าใช่ผมพูด ว่าพี่โก้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่เพราะว่าก็ตอนเราไปเตะบอลกันมันเป็นอย่างนี้จริงอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่า คุณณัฐพลเห็นว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้โอเคเฮ้ยพูดอย่างนี้ลับหลังกูวะก็แล้วกันไปถูกไหม
อืมครับ
แต่จะให้ดีกว่านั้นต้องต่อหน้าเฮ้ยพี่โก้โอ้โหนั้นเตะบอลทำไมทำงั้นวะอ่ะอย่างนี้ก็ดีกว่าถูกไหม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าใครเป็นอย่างไรพวกเขาเป็นอย่างไร นะพวกตนทำอะไรไว้ใช่ว่าไม่รู้อ่ะถ้าสมมตินะ
อืม
คนที่รู้ดีที่สุดว่าความสัมพันธ์ของคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณเป็นยังไงก็คือคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณ
อืม
บรรดาคนในครอบครัวทั้งหลาย คนที่รู้ดีที่สุดว่าณวันนั้นที่คุณแพทองธารยกหูคุยกับคุณฮุนเซน มันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งไทยก็แน่นอนต้องเป็นคุณแพทองธารถูกไหมครับ
อืม อืม
คือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองทำดีๆทำชั่วชั่ว ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยแต่ว่าพวกบรรดาคนทั้งหลายคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้หรอก คนจำนวนมากดีไม่ดีอาจจะเชื่อโดยสุจริตนะไม่ใช่บกพร่องโดยสุจริตนะบกพร่องโดยสุจริตไม่มีในโลกนะ เชื่อโดยสุจริตมี ว่าเฮ้ยแพทองธารเขาหวังดีจริง
เจตนาดี
เขาเจตนาดีเขาอยากจะให้บ้านเมืองสงบเขาก็อาศัยว่าเฮ้ยจะทำยังไงล่อหลอกคุณฮุนเซน แต่ทีนี้ไอ้ที่คุณยกขึ้นมาข่าวแรกหลังจากที่มันถูกเปิดเผยคลิป กับไอ้ที่คุณมาเขียนรจนาซะเป็นเรื่องเป็นราวอธิบายหลักการอย่างเลิศเลอเนี่ยนะครับ ไอ้ประเภท
กลยุทธ์การเจรจา
principle นะ principle ใส่ ed นะ negotiation อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีการเจรจาที่ไหนในโลกหรอกที่มันไม่มี principle ed principle ed เนี่ยมันแปลว่าอย่างมีหลักการ
อืม
มันมีการเจรจาที่ไหนในโลกนี้ครับ ที่มันทำแบบไม่มีหลักการเลยกูพูดบ้าบอคอแตกไปอย่างนั้นนะแล้วมันจะเจรจาได้ยังไงถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้ว interest base ทุกการเจรจาในโลกนี้ interest base ขนาด
มันก็ต้องมีผลประโยชน์
ไปขอเงินพ่อ ไปขอเงินพ่อไปขอแม่ไปเที่ยวยัง
อ่า
interest base เลย ขอเงินพ่อไปทำไมก็ต้องการใช้เงินถูกไหมครับ
อืม
ขอแม่ไปเที่ยวก็ต้องการไปเที่ยว
อืม
เงินกับการไปเที่ยวคือ interest
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณยกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเป็นหลักการทั่วไปของการเจรจาอยู่แล้วแต่ไม่เคยมี
มันพื้นพื้นอ่ะเป็น basic ว่าง่าย
ถูกต้อง แต่ยังไม่มีใครคัดง้างได้เลยนะครับว่าไม่มี School of Thought หรือสำนักคิดไหนในโลกนี้ ที่สอนให้ว่าฝั่งตรงกันข้าม นะครับหรือว่าฝั่งตนให้ฝั่งตรงข้ามฟัง
อืม
เพื่อผลในการที่จะพลิกการเจรจา
ให้เขาบอกว่าเพื่อให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันไงอ่า
คุณอาจ ก็นี่ไงครับแต่พอรู้สึกเป็นพวกเดียวกันนะคุณรัชพลเอาง่ายๆเลย วันนี้นะผมบอกว่าเฮ้ยพี่โก้ คุณหนุ่มไม่ได้เรื่องว่ะ
อืม
แล้ววันหน้าเนี่ยลองคิดดูสิว่า คุณรัชพลจะคิดไหมว่าผมอาจจะไปพูดอย่างนี้กับใครอีกก็ได้ว่าเฮ้ย
อืม
พ
อืมี่
โก้ไม่ได้เรื่องว่ะถูกไหม
อืมอืม
อืม
การที่ไปบอกว่าเฮ้ย uncle ค่ะเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราวันหนึ่งไม่ไปบอกใครสักคนหนึ่งเหรอว่า uncle เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าในการเจรจาเนี่ยคือมันไม่มีสำนักคิดไม่มีสำนักศึกษาที่ไหนหรอกที่เขาจะสอนว่า
ครับ
ใช้วิธีแบบด่าเขาเลย ใช้วิธีแบบ สร้างความเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเราสร้างความเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเขาเนี่ย เพราะว่าการเจรจามันคือวิถีทางในการทำอย่างไรให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันให้มากที่สุด ถ้าหากว่าคุณจะใช้กลยุทธ์อะไรประเภทนี้เนี่ยคุณก็ต้องละมุนละม่อมในการใช้
อืม
uncle อาจจะไม่ถูกกับแม่ทัพภาคสองนะคะอันนี้ uncle อาจจะมองแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามอันนี้อิงก็คงไม่ว่าอะไร แต่ว่า สำหรับอิงเนี่ยในฐานะที่อิงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย อิงคงคิดอย่างนั้นลำบาก
อืม
อืม
อ่ะอันนี้พูดในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ต้องมาแนวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้พูดในฐานะนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดพูดในฐานะหลานจริงๆแบบ uncle กับอิงเลยเนี่ยนะ uncle ครับวันนี้เราถอดหมวกออกดีไหมคะ
อืม
คืออิงก็ปวดหัวนะในฐานะคนไทยคนหนึ่งเพราะว่าอิงก็โดนรุกเร้ามากเลยเอาในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะ uncle เราคุยในฐานะว่าเป็น
อืม ก็จะไล่ไปเป็นนายกเขมรอยู่แล้ว
บ้านพี่เมืองน้องอย่างเงี้ยนะคะ uncle ว่าอิงทำยังไงดีในประสบการณ์ที่ uncle มีมาตั้ง 30-40 ปีเนี่ยถ้าเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นกับ uncle uncle ให้คำปรึกษาหลานได้ไหมคะว่าทำยังไงดีคะ เอาแบบที่ว่า
เออ
เราได้ประโยชน์ทั้งคู่นะหรือว่าเอาแบบนี้ถ้าสมมติเป็นกัมพูชาแล้วตอนนี้ uncle อยากให้กัมพูชาได้ประโยชน์สูงสุด อาจจะมากกว่าไทยก็ได้นะอิงไม่ว่าเลยนะ uncle ลองแนะนำอิงหน่อยสิคะอะไรแบบเนี้ยคุยกันแบบนึกออกไหม แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณปรึกษากับ3คนนั่นเนี่ยนะ
อืม
ที่คุณไอเอ่ยชื่อนะคุณภูมิธรรมเนี่ยคุณพรหมินทร์แล้วก็คุณมาริศเนี่ยนะ
ที่ไปที่โรสวูดไปนั่งรอวุ้นเส้นเนี่ย
ถ้าขอโทษนะขออภัยนะถ้า3ท่านมีมันสมองแต่เพียงแค่แนะนำให้คุณแพทองธารพูดได้แค่นั้นเนี่ยนะ
อืมอืม
ลาออกจากตำแหน่งไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องมารับตำแหน่งอะไรอีกเพราะว่าสมองมีแค่นั้นยังมีหน้าจะมาเป็นเสนาบดียังมีหน้าจะมาเป็นรัฐมนตรียังมีหน้าจะแนะนำคนอย่าเลย แต่ผมว่า
อืม
ชรอย3คนนั้นไม่รู้ปรากฏตัวหรือไม่นะ แต่ถ้าปรากฏตัว ถ้าผมเป็นคุณทักษิณหรือใครก็ตามนะครับที่ผมเคยคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นทักษิณไล่มันออกเลย3คนเนี่ยรอกับลูกโทษนะภาษาที่เขาพูดรอกับลูกกูแค่ 3ชั่วโมง 5 ชั่วโมงทำไม่ได้
ทำให้ลูกกูซวยใช่ไหม
รอกับลูกกู3วัน5วันมึงยังต้องทำเลยนั่งอยู่กับลูกกู3เดือน5เดือนมึงย้ายบ้านไปนั่งอยู่กับลูกกูรอวันไหนเวลาใดฮุนเซนโทรมาถ้าฮุนเซนจะโทรมารอวันไหนเวลาใดลูกกูจะโทรไปแล้วนั่งอยู่คุย3เดือน5เดือนมึงก็ต้องอยู่
อืม
ถูกไหมคนเขาบอกกันว่าไงว่าอย่าลืมว่าพวกมึงมี3สถานะไม่อันหนึ่งก็อันใดแล้วแต่พวกมึงจะเลือกเอง1ลูกน้อง2ริ้วล้อ3ขี้ข้าเพราะฉะนั้นใน3สถานะนี้ไม่ว่าสถานะไหนมึงต้องอยู่ดูแลลูกกูถูกไหม
อ่า
อืม
ไม่แต่สถานการณ์วันนั้นเนี่ยก็เขาก็เท่าที่เขาเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากรออยู่นานสองนานก็คุณอิงก็ปรึกษาคุณพ่อนะแล้วคุณพ่อบอกกลับเถอะลูก
อ้าว
อืม
คุณพ่อเขาเล่าเองนะ
อืม
แล้วพอกลับออกมาแล้วเนี่ยก็มีสายจากพวดเข้ามา แล้วก็เลยรับสายก็เลยเกิดเรื่องอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ซึ่งผมก็เมื่อวานผมพูดในรายการนะอาจารย์ผมก็บอกว่า ถ้าเหตุการณ์มันเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งยิ่งไม่น่ารับสายเพราะว่า
ถูกต้อง
คุณพ่อกำชับแล้วว่าต้องเอาสามคนนี้ไปด้วยนะ
อ่า
คือยังไงก็แล้วแต่ล่ะ ผมว่านะมันสามเด้งเลยนะ คุณแพทองธารเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงต่อพวกเราปวงชนชาวไทย และต่อประเทศไทยนั่นที่หนึ่ง
อืม อืม
อันที่สองต่อพ่อของตัวเองถ้าเกิดอย่างที่คุณรัชพลเล่าให้ฟัง
อืม อืม
อันที่สามก็คือต่อสามคนนั้นที่อาจจะถือว่าเป็นกุนซือคือจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องจะ
อืม อืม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 
มีสติปัญญาพอหรือไม่ก็แล้วแต่นะ เพราะอะไรก็ถ้าเกิดคุยกันแบบนั้นว่าเฮ้ยต้องมีสามคนนี้อยู่นะพอสามคนนี้ไม่อยู่คุณไปคุยก็แปลว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อสามคนนี้ละ ถ้าเกิดพ่อบอกว่าเอ้ย
อืม
พอละยังไม่ต้องคุยนะแล้วก็ยังไปคุยก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อพ่อละ
อืม
อืม
แล้วไปพูดแบบนั้นที่มันกระทบต่อ สิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของชาติของปวงชนชาวไทยมันเหมือนซ่อนมีดไว้ข้างหลัง เตรียมตัวจะแทงพวกเรายับและคนที่ยับเยินที่สุดคือแม่ทัพภาคสอง
อืม อืม
อืม
แบบนี้เท่ากับว่าไม่ซื่อสัตย์สามเด้งเลยนะ หนึ่งไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติสองไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวสามไม่ซื่อสัตย์ต่อพวกพ้องแล้วจะหาความซื่อสัตย์สุจริตอะไรมาอยู่ในชีวิตอีกอะ
อืม อืม
ถูกไหม
อืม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 
แล้ววิธีการง่ายมากนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณมีไอ้ที่คุณเรียกว่า principle negotiation หรือว่า interest based ทั้งหลายเนี่ยนะ ถ้าคุณพบว่าคุณไม่สามารถที่จะดำเนินการตามนั้นได้คุณต้องถอยก่อนดิ
ใช่นี่เท่ากับสอบตกเลยเนาะ
อืม
ถูกต้องเทคนิคในการเจรจาที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยนะครับที่เขาก็สอนกันว่าไม่พร้อมก็เลื่อน
อืม
ไม่พร้อมก็ชวนคุยเรื่องอื่นไปก่อน
อืม
ไม่พร้อมก็หาสิ่งที่มันเป็นตัวช่วยเช่น ลืมเอกสารนั้นมาโอ้ไม่รู้ว่าเส้นนี้เป็นอย่างไรเอ๊ะทำยังไงดีคุณพ่อฝากไว้ว่าถ้าจะคุยกับอังเคิลให้มีคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะท้ายที่สุดนะเชื่อไหมครับว่ามันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งถ้าขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยนะครับจบเหคือสติปัญญา
แหมอาจารย์
ถ้าไม่มีสติปัญญาปั๊บทำไม่ได้เลย
อะไรนะอาจารย์นะ ไอ้ที่
สมองส่วนเซเรบรัมไหนอืม
ไอ้ที่ขาดไปนั่นอะไรนะฮะอาจารย์
ไม่รู้ส่วนไหนนะแต่ว่า คือทำไมต้องเป็นสติปัญญาคือสติมันคือระลึกรู้อยู่ตลอดใช่ไหมฉันกำลังพูดอะไรฉันกำลังทำอะไร
อ่าอ่า
ฉันจะต้องทำไปเพื่ออะไรปัญญาก็คือว่าการใช้ความคิดการประมวลผลนะครับไอ้ที่เราเรียกว่าความฉลาดความเฉลียวปฏิภาณไหวพริบอะไรทั้งหลายนะมันอยู่ในส่วนปัญญาหมด นะครับส่วนการประคับประคองตนเองให้คิดแล้วมันเอ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่วะเฮ้ยเราจะเดินหน้าดีไหมเราจะถอยหลังดีไหมมันเหมือนแม้กระทั่งเราวิ่งเนี่ยเราก็ต้องมีสติอยู่กับตัวไม่มีสติเดี๋ยวเราก็สะดุดหินอะไรสิ่งเหล่านี้ถ้ามีนะครับสติปัญญาเนี่ย
อืม
มันทำได้แต่ถ้าไม่มีปั๊บเนี่ยนะครับให้คนอื่นเถอะ อย่าคิดทำ อันตราย
แต่มาถึงนาทีนี้เนี่ยฟังดูแล้วอาจารย์คิดว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
ผมยังคิดอย่างนี้นะครับว่าไอ้ที่พูดกัน คุยกันให้ขมในสังคมไทยเนี่ยว่า
อ่าอ่าอ่าไอ
มีการวิ่งเต้น ผมเชื่อนะไม่มีมูลฝอยสุนัขไม่ถ่ายมีการวิ่งเต้นแน่นอนแต่ผมไม่เชื่อว่าตุลาการท่านใดจะรับ
อ่า
อืม
และผมก็ยังมองว่าไอ้เหตุเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าตุลาการท่านไหนก็แล้วแต่ในโลกเมื่อสดับตรับฟังในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ผมยังไม่เห็นเลยว่าท่านจะอาศัยอะไรมาคัดง้างว่าสิ่งนี้ซื่อสัตย์แล้วเจตนาดีแล้ว
ครับ
รักษาจริยธรรมมั่นเหมาะแล้ว ผมยังเชื่อนะว่า90คือคุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่ง
อืม
อืมแล้วเขาจะลาออกก่อนไหมอาจารย์ว่า
สิ่งนี้ถ้าเกิดเป็นสมัย คือผมคิดว่าด้วยวิธีคิดของเขาณเท่าที่รู้ถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ
ยังไงก็ดื้อไปจนถึงนู่นอ่ะ
ถ้าลาออก แปลว่าผิดถ้าลาออกแปลว่าผิดยุบสภาแปลว่ายอมแพ้
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะรอจนถึง
แล้ว
คำวินิจฉัยเลย
ถูกต้องแล้วแม้กระทั่งคุณทักษิณเนี่ยนะในตอนที่คุณทักษิณยุบสภา ลองไปสืบค้นดิครับคุณทักษิณโทษใครว่าคุณทักษิณยุบสภาเพราะอะไรอ่ะ
อืม
คุณทักษิณอาจจะพ้นจากมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญาในคราวนี้ในศาลชั้นต้นนะ ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไม่รู้ว่าอัยการจะทำหน้าที่เต็มที่หรือไม่ ขออภัย แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทักษิณพูดเนี่ยลองไปสืบค้นกันดูสิครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่าคุณทักษิณพูดถึงคราวยุบสภา ว่าเพราะเหตุใดคุณทักษิณในตอนนั้นจึงยุบสภา คุณทักษิณไม่เคยบอกนะคุณทักษิณเป็นคนทำเองคุณทักษิณหารือใครคุณทักษิณปรึกษาใคร นะครับ
อืม
ขอใช้คำประมาณนี้ซึ่งจริงๆผมใช้คำประมาณนี้ไม่สุภาพกับผู้ที่คุณทักษิณกล่าวอ้างนะ
อืม
แต่ว่า
อืม
ลองไปนึกคิดดูเมื่อใช้แบบนี้วิถีทางแบบนั้นพอเราย้อนมา ในคราวนี้กลับไม่สามารถใช้ได้เพราะอะไรเพราะมันต้องผ่านลูกสาวไง
อืม
สังเกตสิครับในส่วนของมาตรา112ที่เป็นของคุณทักษิณเนี่ยนะ
อืม
คุณทักษิณก็ปั้นมาเรื่อยนะครับคุณทักษิณก็ตอบคำถามตามแบบที่ได้เตรียมมาแม้กระทั่งคดีชั้น14คุณทักษิณก็เตรียมคนเตรียมพยานถูกไหมครับ ประคับประคองอาจจะถูกผิดดีเลวไม่รู้นะ
อืม
แต่พอมาถึงเป็นคุณแพทองธารมันเล่นผ่านอ่ะ มันเหมือนคุณรัชพลจะไปเตะฟุตบอลนะ คุณพัฒพงศ์จะไปวิ่งอย่างเงี้ยถ้าคุณทำเองได้เนี่ยนะคือมันจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ ยังจัดการได้อ่ะ
อืมอืม
ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะแต่ถ้าคุณต้องเล่นผ่านใครสักคนคุณรัชพลเป็นโค้ชอย่างเงี้ย
อืม อืม
คุณพัฒพงศ์เป็นโค้ชอย่างเงี้ยจะต้องผลักให้เด็กมันวิ่งจะต้องผลักให้เด็กมันเล่นบอลเนี่ยแล้วเด็กมันไม่มีฝีมือไม่สามารถทำได้ตามที่เรากำหนดเนี่ย
ก็ไม่รู้ทำไงอะนะเออ
มันไม่รู้จะทำไงเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยเอาล่ะในมุมน่าเห็นใจของคุณทักษิณก็มีอยู่นะ
มันได้เท่านี้อะ
คือมันเข็นได้เท่านี้ไง
อืม
แต่ก็ช่วยไม่ได้คุณเลือกนักกีฬาคนนี้มาเอง
อืม
แต่คุณทักษิณจะถือว่าน่าเห็นใจไม่น่าเห็นใจรับได้รับไม่ได้เรื่องคุณทักษิณ แต่พอมาเป็นประเทศไทยมันรับไม่ได้สิครับ
อืม อืม
เหมือนเราเลือกแล้วบอกว่าเฮ้ย เนี่ยนักฟุตบอลคนนี้ทีมชาติไทยเป็นเด็กคนนั้นคนนี้เห็นใจเขาพ่อแม่ฝากมาเฮ้ย เรื่องของคุณดิแต่สำหรับประเทศไทยไม่ได้เราต้องเฟ้นตัวคนที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าลงสนามแล้วจะทำให้ เรามีโอกาสได้ชัยชนะสูงสุดถูกไหมครับ
อืมอืม
ก็เหมือนกันกับเลือกคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ แต่เนี่ยมันคือปัญหานะ อย่าหาว่าผมชอบพูดว่าจะยกเลิกประชาธิปไตย หรือผมจะกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่ใช่ แต่เพราะไอ้ประชาธิปไตยบ้าบอแบบที่หย่อนบัตรกันอย่างเดียวไง
อืม
แล้วก็สมทานว่าเมื่อหย่อนบัตรมาแล้วกูคือผู้แทนของมึงทุกพรรคเลยเป็นหมดเลยพรรคประชาชนก็พูดอย่างเงี้ยพูดเยอะด้วย พรรคเพื่อไทยก็พูดอย่างเงี้ย นะครับพรรคอื่นๆที่เล็กหย่อนลงไปซะอีกยังพูดน้อยกว่าแต่สองพรรคใหญ่พูดอยู่ตลอดเลยหย่อนบัตรมาแล้วกูได้ทุกสิ่งเว้ยเพราะมันคือประชาธิปไตยนี่ผมถึงได้บอกมันคือประชาธิปไตยบ้าบอไง และเพราะไอ้ประชาธิปไตยบ้าบอแบบนี้แหละที่มันทำให้ เราต้องรบกับเขมร มันทำให้เราต้องมาปั่นป่วนวุ่นวายไอ้นี่มึงทำอย่างนั้นไอ้นั่นมึงทำอย่างนี้มึงใช้งบประมาณแบบนี้ มึงไปพูดกับอริราชศัตรูแบบนั้น มึงจัดวางเรื่องนี้แบบนู้นมึงเอาคนนี้คนนั้นมาเป็นรัฐมนตรีมึงพลิกขั้วมึงเปลี่ยนข้างกันอย่างเงี้ย ทั้งหมดเกิดจากไอ้ประชาธิปไตยบ้าบอหย่อนบัตรแล้วก็บอกว่ากูได้ทุกสิ่งเพราะอะไรเพราะว่ากูถูกเลือกเป็นผู้แทนแล้วเว้ยแค่นั้นแหละ
อืม อืม
อืม
แล้วมันเป็นทั้งสภาสูงสภาล่างนะ
อ่า
ครับ
แต่วันนี้ยังดีสภาสูงก็ยังพยายามทำหน้าที่และก็ยังมีบางพรรคการเมืองยกตัวอย่างเช่น MOU 43 44เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกว่ายกเลิกเว้ยพรรคพลังประชารัฐเขาก็บอกยกเลิกเว้ยถูกไหม
อืม
อืม
พรรคประชาชนก็บอกว่าเอ้ยตั้งกรรมาธิการเว้ยอย่างน้อยก็ยังพยายามทำหน้าที่ก็ยังดี
อืม
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่
แต่พรรคเพื่อไทยมีไว้ทำอะไรอะตอนเนี้ย
ครับ
ครับ
อืม
ครับก็เนี่ยเดี๋ยวต้องดูหลัง29เนี่ยเขายังจะเป็นรัฐบาลต่อได้จริงหรือ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าพรรคอื่นๆเนี่ยจะทำยังไงต่อถูกไหมครับก็รอดู
ครับ
นั่น
จะทำหน้าที่ให้พวกเราแค่ไหน